สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูก้อยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับเทอม2นี้นะคะ นักเรียนชั้นป.2 นะคะ ก็จะได้เรียนรู้ต่อเนื่องกันนะคะอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ20ม้วนชวนมอง เอ๊ะ20ม้วนนี้มันคืออะไร ก่อนอื่นเราไปดู เรื่องเกี่ยวกับ 20 ม้วนชวนมองว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องยกตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระไม้ม้วนได้นะคะ อ่านคำที่ผสมสระไม้ม้วนได้ถูกต้อง แล้วก็เขียนคำที่ผสมด้วยสระไม้ม้วนได้ถูกต้อง 4 เห็นความสำคัญของการอ่าน การเขียน แล้วก็การสะกดคำได้ถูกต้องนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไม้ม้วนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะสระไอไม้ม้วนนั่นเอง เด็กๆรู้จักไหมคะว่าสระไอไม้ม้วนมีวิธีการเขียนอย่างไรแล้วเขียนไว้ตรงไหน ตอบคุณครูก้อยได้ไหมคะสระไอไม้ม้วนนะคะ เราจะลากหัวกลมๆนะคะ ให้นักเรียนลองลากหัวกลมๆบนอากาศนะคะด้านล่างแล้วขึ้นไปเหนือเส้นบรรทัดแล้วก็เขียนหัวกลมๆวนหนึ่งครั้งนะคะ จะเขียนไว้อยู่หน้าพยัญชนะนะคะ เขาเรียกว่าสระไอไม้ม้วนนะคะ เดี๋ยวจะให้ เด็กๆนะคะ ไปอ่านบทร้อยกรองนะคะ อ่านเป็น บทร้อยกรองธรรมดานะคะ เอาละค่ะ เคยได้ฟังไหมคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ไฟใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดีในบทร้อยกรองนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตที่คุณครูอ่านให้นักเรียนฟังนะคะคำที่เขียนด้วยสระที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาช่วยคุณครูก้อย หาสระไอไม้ม้วนกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณครูได้ทำแถบสีแดงไว้ให้นะคะให้เด็กๆสังเกตสระไอไม้ม้วนนะคะมีคำว่าใหญ่ มีคำว่าไหม มีคำว่าให้มีคำว่าไผมีคำว่าใช้ มีคำว่าไฟ มีคำว่าใจ มีคำว่าใส่ มีคำว่าไหล มีคำว่าใคร ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้ใช้ของคอไฟใจเอาใส่ห่อมิหลงไหลใครขอดู ต่อไปค่ะจะใครลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียงให้เด็กๆดูพร้อมกันเลยนะคะสระไอไม้ม้วนนะคะบ้าใบ้ถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเล่าท่องอย่าละเลี่ยง20ม้วนจำจงดีโอ้โหใครท่องได้ถือว่า เก่งมากๆเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้คุณครูก็จะสรุปทั้งหมดมาให้เด็กๆดูนะคะว่ามี20ม้วนจริงหรือไม่มีคำว่าใหญ่ ลองสะกดคำว่าใหญ่สิคะเด็กๆหอยอไอใหญ่ไม้เอกใหญ่ มีคำว่าใหม่หอมอไอไหมไม่เอกใหม่ มีคำว่าให้หอไอไหไม่โทให้มีคำว่าไพ่พอไอไพ่ไม่โทไพ่มีคำว่าใช้ชอไอชัยไม่โทใช้ มีคำว่าไฝ่ฝอไอไฝไฝไม่เอกไฝ มีคำว่าใจจอไอใจต่อไปค่ะบรรทัดที่สองมีคำว่าใส่สอไอใสไม่เอกใส่ มีคำว่าไหลหอลอไอไหลมีคำว่าใครคอรอไอใคร มีคำว่าใครคอรอไอใครไม่เอกใครมีคำว่าใบบอไอใบมีคำว่าใสสอไอใสมีคำว่าใดดอไอใดไปดูบรรทัดที่สามค่ะมีคำว่าในนอไอในมีคำว่าใช่ชอไอชัยไม่เอกใช่ มีคำว่าใต้ตอไอไตไม่โทใต้ใบบอไอใบไม่โทใบใยยอไอใย ใกล้กอไอกอรอไอไกลไม่โทใกล้20ม้วนเห็นไหมคะครบค่ะ เอาละค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะคุณครูไม่มีใบงานแจกให้สำหรับนักเรียนชั้นป.2 ในเทอม2นี้นะคะ คุณครูอยากให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยให้นักเรียนนะคะทำใบงาน Write Worksheet นะคะในออนไลน์ที่คุณครูก้อยส่งลิงก์ไปให้ทำแต่ถ้า นักเรียนไม่มีนะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือไม่มีมือถือคุณครูให้นักเรียนทำใส่ลงในสมุดเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนนะคะหาสมุดมา1เล่มใช้เฉพาะวิชาภาษาไทยนะคะให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะแล้วก็เติมคำลงไปนะคะแล้วก็วาดภาพนะคะให้สวยงามนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่มีมือถือนะคะและสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการทำ live worksheet หรือใบงานออนไลน์ก็ให้นักเรียนนะคะเตรียมสมุดไว้นะคะแล้วก็ทำกิจกรรมใบงานสำหรับสัปดาห์ที่1นี้ลงไปในสมุดนะคะแต่ถ้าใครมีนะคะมือถือของผู้ปกครองนะคะก็สามารถทำใบงานออนไลน์ได้นะคะก็ให้นักเรียนเติมคำที่ผสมด้วยสระ ไออ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะข้อที่1เด็กๆคิดว่าข้อที่1มันจะเติมคำที่มีสระไอคือคำอะไรให้ดูภาพค่ะหัวอะไรคะ หัวอะไรคะหัวใจ เพราะนั้นสระไอไม้ม้วนนะคะอ่ะดูคำที่2ดูภาพที่2เติมคำว่าเรือเอ๊ะเรืออะไรคะสระไอไม้ม้วนเรือใบใช่ไหมคะข้อที่3เอ๊ะอะไรบัว ภาพนี้น่าจะเป็น ดูหัวลูกศรชี้ไปที่ ใบบัวเพราะฉะนั้นเติมสระไอไม้ม้วนภาพที่4เอ๊ะเด็กๆน่าจะรู้จักนะอันนี้น่าจะเป็นอะไรคะ ใยแมงมุม นะคะเอาละค่ะคุณครูยกตัวอย่าง4ข้อคงจะพอเข้าใจกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้เด็กๆนะคะทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะใครไม่สามารถทำใบงานออนไลน์ได้ก็ทำใส่ในสมุดหาสมุดวิชาภาษาไทยไว้เลยค่ะ1เล่มนะคะเอาละค่ะขอสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ สระไอไม้ม้วน เขียนอยู่หน้าพยัญชนะนะคะผสมเป็นคำไทยแท้ได้20 คำนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบ การเรียนการสอนไว้ เพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ